สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำแม่จันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเมนูไข่ดาวกับ น้ำพริกตาแดงแมงดาคือเก่าพี่น้อง กินอาหารบ้านเฮา เอาน้ำพริกตาแดงใส่เนาะ กินน้ำพริกตาแดงกับไข่ดาวจ้ะพี่น้อง ไข่ดาว เอาน้ำพริกใส่เห็นป่ะพี่น้อง เป็นซอสเลยเห็นไหม นะแบบนี้กินข้าวจ้ะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเมนูง่ายๆพี่น้องเด็กน้อยก็เฮ็ดได้เนาะ ทอดไข่ดาว กินข้าวง่ายๆมื้อนี้เป็นอาหารเช้าของ ยายจันเด้อพี่น้อง วันนี้กินง่ายจริงๆเนาะ จานเดียวพี่น้องอาหารจานด่วน พริกแมงดา พริกตาแดงใส่แมงดา รสชาติเพิ่นก็ เผ็ดๆ กินกับไข่ดาวเข้ากัน กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ เมนูง่ายๆเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปไลฟ์สด หางานพี่น้องส่งงาน เราเป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็ทำงานลงคลิปไลฟ์สด แล้วก็ มีอะไรก็ลงคลิป กินข้าวก็ลงคลิป อืม วิถีชีวิตบ้านๆของยายจันทร์ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องกินข้าว ข้าวกับอาหารจานด่วนจานเดียว ไม่มีอะไรมาก กินแค่อิ่มเนาะ จะไปคิดหยังมากมายเด้อพี่น้องสำหรับชีวิต ชีวิตของเราเราอยู่แบบไหนเราก็ทำแบบนั้นแหละ เราจะไปจัดฉากกินดีกินหรูก็บ่ได้เนาะ ความเป็นจริงนี่แหละ ลงคลิป กินซ้ำนี่ก็ถ่ายคลิปเพิ่นว่า เฮามีแนวกินซ้ำนี่เนาะพี่น้อง เฮาสิไปถ่ายของดีๆมาได้คือเพิ่นจั่งใดเฮาบ่มีเงินซื้อ กินอยู่แบบพอเพียง มีอะไรก็ลงคลิป คลิปกับคลิปของเฮาดอก คลิปบ้านๆ เป็นเมตตาสงสารก็เข้ามากดไลค์กดเลิฟให้เด้อพี่น้อง ซับตะไคร้ให้ยายจันนำ ก็จะได้สร้างสรรค์ผลงานต่อไปเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของบ้าน เจ้าของช่องเขาจะได้ทำคลิปดีๆต่อไป มีอะไรก็ รับชมแล้วก็ ติเตือนได้นะคะ ยายจันทร์ ชาแนล ยินดีรับฟังแล้วก็จะเอาไปปฏิบัติตามจ้ะ สิ่งไหนไม่ควรสิ่งไหนไม่ดีก็บอกได้เด้อจ้ะ บอกยายจันได้ยายจันรับฟังเสมอ รับฟังทุกคอมเมนต์ คิดเห็นเข้ามา คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ กำลังใจให้กันเสมอ การลงคลิปกันบ่มีผู้ชมมันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องต้องมีคนชมให้ มีคนชมแล้วก็มีคนติ ติให้กำลังใจ กำลังใจคือสิ่งที่ดี สิ่งไหนไม่ดีก็เอาไปปรับปรุง ยายจันก็จะเอาไปปรับปรุง กำลังเรียนรู้ไปด้วย การทำช่อง เพราะว่ายายจันยังไม่คล่องไม่เก่งเท่าไหร่ เป็นช่องน้อยๆนะคะ ช่องน้อยๆกำลังก้าวเดิน กำลังพัฒนาช่องตัวเองไปเรื่อยๆ ลงคลิปแต่ละวันละวันก็หาคลิปมาลง คลิปก็คลิปบ้านๆ ตามวิถีชีวิตของเราเนาะ พาไปทุ่งนาพาไปชมธรรมชาติ ถ้าอยู่บ้านก็นั่งกินข้าว นั่งพูดคุย น้ำพริกเนี่ยก็พอแล้วนะพี่น้องนะ เพราะเรามีน้ำพริกกินกับข้าววันนี้ไม่มีผักจ้ะ ผักหมด ไม่มีผักอะไรกินเลย ผักบุ้งก็ไม่มีเพราะว่า เขาเกี่ยวข้าวแล้วเขารถรถเกี่ยวลงไปเหยียบย่ำเบิดเนาะค่ะผักบุ้งอยู่ทง เราสิไปเก็บผักบุ้ง เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้ว รถก็เหยียบ ต้นผักบุ้ง ผักบุ้งอยู่ไร่นาอยู่ป่าเขา รถเหยียบแล้วซั่วเพิ่นสิฟื้นโตบัดนี้ อีกนานอยู่ ค่อยสิไปเก็บได้เนาะ ซั่วเพิ่นสิเกิดขึ้นมาใหม่อีก หาเก็บเอา บ่ต้องซื้อพี่น้องผักบุ้งก็ได้ วันนี้ยายจันกินข้าวไม่มีผัก จากคนเคยมักกินผักเนาะ กินผักไปด้วยมันก็เฮ็ดให้เรา เพิ่มรสชาติ กินกับน้ำพริกต้องมีผัก ตะไคร้ ไข่ดาว น้องแมว อันนี้คืออ่อมนะคะอ่อมผักเมื่อคืนนี้ อ่อมไก่ใส่ผัก พริกตาแดง กินใกล้สิเบิดแล้ว แซ่บพี่น้องน้ำพริกก็แซ่บ เผ็ดเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะน้ำพริกเนาะก็ต้องทำรสจัดเพื่อกินกับผักนะหาผักมาลวก กินน้ำพริก มะเขือก็บ่ได้ปลูกพี่น้อง มะเขือต้นเก่าเพิ่นแก่แล้ว ก็เลย ตัดออกแล้ว บัดนี้บ่ได้ปลูกใหม่ จะหา มะเขือมาปลูก ปลูกมะเขือไว้ก็พอได้เก็บกินเนาะ เก็บมะเขือกิน ปลูกแตงก็บ่ได้ผล ปลูกมะเขือพอได้กินอยู่ ปลูกไว้หน้าบ้านเขานี่แหละ หาพันธุ์มะเขือมาปลูกสักสองสามต้น ตลาดนัดเนาะนะพี่น้อง ซื้อเขาเจ้า ที่เขาเอา เอาต้นมาขายนะ ซื้อต้นมาปลูก ต้นละห้าบาท คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ กินข้าวอิ่มแล้ว ขอบคุณในการรับชม อย่าลืมกด เลิฟ กดซับตะไคร้ให้ยายจันด้วย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ